สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ นะครับอยู่ในสถานการณ์โควิด ดูข่าวทุกวันเลยนะครับมีคนที่ป่วยมากขึ้น เจ็บมากขึ้นนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นทำลายสถิติทุกวัน นะครับผม เราเองเราก็สะท้อนใจนะครับว่า ยังไม่สามารถแก้ปัญหาโควิดได้สักทีนะครับไม่รู้ว่ารัฐบาลทำอะไรอยู่ หาวัคซีนดีๆให้เราก็ไม่ได้นะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะบริหารจัดการอะไรได้เลย ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง นะครับแต่ว่าเราในนามของกลุ่มเกษตรกรตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับ อยู่ที่ลำปางเรามีวัตถุดิบ นะครับ ที่คิดว่าเป็นสมุนไพรที่ดีสำหรับ ผู้ป่วยนะครับแล้วเราก็ หลังจากที่ได้ทราบข่าวนะครับว่ามีงานวิจัยของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะ ว่ามีการนำเอารากกัญชามาฟื้นฟูเนื้อปอดนะครับ แต่ก็ยังอย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็นงานวิจัยในห้องแลบ ยังไม่มีการทดลองในคนนะอันนี้พูดย้ำไว้ก่อน แต่ผมว่ามันคง ไม่ทันแล้วล่ะ นะแล้วผมเองผมก็มีของ ผมก็อยากที่จะส่งให้ถึงมือผู้ป่วยให้มากที่สุด นะครับ เรานะครับในนามของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรอินทรีย์เพชรล้านนานะครับร่วมกับทางรักกันนะ ได้ออกโครงการนะครับในการที่จะจัดส่ง ชารากกัญชาให้ถึงมือผู้ป่วยและญาติมิตรผู้ที่ใกล้ชิด หรือกลุ่มเสี่ยงทุกท่านนะฮะ ขอให้ลงทะเบียนเข้ามานะครับจะแปะลิงก์ สำหรับการลงทะเบียนไว้ข้างล่างนะครับสามารถที่จะ กดลิงก์นะครับแล้วก็ลงทะเบียนเพราะว่าเราต้องการชื่อนะครับที่อยู่เบอร์โทรท่านในการจัดส่งไปให้นะครับ และถ้าท่านใด ได้เห็นวิดีโอนี้แล้วนะครับรบกวนฝากแชร์ให้ถึงมือผู้ป่วยหรือญาติมิตรหรือญาติของผู้ป่วยด้วยนะครับเพื่อให้เขาสามารถที่จะเข้ามาลงทะเบียน นะครับแต่ว่าก็แจ้งไว้ก่อนนะครับว่านำไปก็ขอให้นำไปใช้จริงๆนะครับไม่อยากที่จะ ให้นำไปแล้วไปเก็บนะครับ เราก็เสียดายเหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ก็คงมีแค่นี้นะ สู้กันต่อไปนะครับ ผมเชื่อว่าเราจะ ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดี ด้วยกันนะฮะ วันนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ